สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ด้วงนะครับ แม่ด้วงฝันล่าสุด ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยนะครับ ฝันดี ฝันว่ามีแนวใดเต็มกะคุพี่น้อง เพิ่นฝันว่าได้อีหยัง เฮาลองไปติดตามกันครับ แม่ด้วงเข้ามาแล้วหลายงวดนะครับ สองสามงวดซ้อนแล้ว ลองไปติดตามแนวทางของแม่ด้วงกันเลยกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางของแม่ด้วงให้แล้วเด้อนะครับ แม่ด้วงฝันเมื่อคืน ฝันล่าสุดนะครับ ฝันบาดนี้เพิ่นว่าเป็นเลขเป็นเบอร์แน่นอนเด้อนะครับ พี่น้อง หมอรวยมาตามให้แล้วนะครับ ความฝันนะครับ ฝันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ฝันเมื่อคืนนี่เด้อพี่น้องนะครับ เอาก่อนที่ตามความฝันได้ก็เอากำลังใจที่พี่น้องเอฟซีทางพัทยาเด้อนะครับ โอนมาให้คุณยาย 500 บาท หมอรวยก็นำส่งถึงมือคุณยายแล้วเด้อนะครับ สำหรับเงินที่เอฟซีฝากมาเด้อนะครับ คือเอฟซีทางพัทยาส่งมาให้คุณยายเด้อนะครับ
สาธุ ให้โชคให้หมานเด้อ ให้ได้พออยากพอกิน คิดอันใดให้ได้อันนั้น คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อ
สาธุ เอา ขอพรนั้นถึงเอฟซีเด้อนะครับ เอฟซีทางพัทยาก็ให้โชคให้หมานกว่าเก่า
ผู้เฒ่าซื้อยากซื้อกินแน่
โอ้ย ดีต่อยาย อยากให้โชคให้หลาน ถืกหลายๆเด้องวดนี้เด้อ
ลูกหลานก็ให้โชคให้หมาน
กลับมาตามให้นะครับ งวดก่อนคุณยายก็ให้เข้าเด้อนะครับ แล้วก็ให้เข้าตัว เราให้ว่ารู้สึกว่าจะเป็น 150 เนาะ คุณยายให้มาเนาะ เลขกับเข้าอีหลีนะครับ คุณยายนะครับ วันนี้คุณยายก็ว่าฝันเดียวละนะครับ ฝันใหม่นี่ละ ฝันละมันขึ้นล่าสุดเลยนะครับ ฝันได้ก็ฟ้าวมาให้พี่น้องเลยนะครับ สำหรับแนวทางความฝันของคุณยายดวงเด้อนะครับ ฝันหน่อยๆ ฝันแข็งๆนะครับ ก็เป็นความฝันคุณยายในงวดนี้ เอานะครับ งวดก่อนคุณยายก็ให้ว่าเขาเจ้ามาซื้อเลขนำ 150 นะครับ
มันสิออก 50 นี่ได้บ่บ่
งวดหมอรวยก็เลยให้ 15 กับ 50 นะครับ
มันสำหรับเป็นห้าแม่นาก็เป็นห้า
นะครับ
50 55
นี่นะครับ ก็คือ 15 เด้อนะครับ ในงวดก่อนเขา งวดนี้คุณยายก็ฝันแล้วเนาะ มาตามความฝันคุณยายว่า คุณยายฝันจังใด ก่อนสิได้เอาแนวทางมาแบ่งปัน
ได้หลายคักอีหลีเด้
เด้ยาย เออ เอา
เครื่องคู่พุ่นน่ะ
เอาสิถามเลยยายบัดนี้ ยายฝันว่าจังใดเมื่อคืนเนี่ย
ก็ฝันได้ว่าได้ไปขัวหอยเลยล่ะ
ไปขัวหอยว่ายาย หอยหยัง
ฮะ
หอยหยัง หอยหยัง หอยหยัง
หอยจูบ มีแต่หอยจูบอ้อยจ้อย
หอยจูบ หอยโข่งบ้านเฮานะครับ หอยอันบ่แม่นหอยโข่งเพิ่นเนี่ยนะ หอยจุ๊บเนาะ ภาษาไทยเรียกว่าหอยจุ๊บ หอยขม เออ หอยขม ได้บ่หลายบ่ยาย
ไปเครื่องคู่พุ่นแล้ว
บักหอยน่ะ
เออ
ป๊าด
ได้หลายคักอีหลี
ได้หลาย
บักหอยมันหลายคัก
มันมีหอยหยังล่ะยาย หอยได้เป็นหอยหยังเนี่ย ก็มีหอยเน่า
ฮะ
หอยเน่าก็มีติ
เน่าก็มี แต่ว่าเน่าบ่เป็นนั่นเลย เน่าขัวเกล็ดออกเกลี้ยงคอนลอนแคนแลนอยู่
หน่วยเน่าน่ะ
เออ
งามซ้ำติ
เออ งามซ้ำเด้ บ่เป็นมีเกล็ดเด้ มันเป็น เกลี้ยงออกคนร้อนแฉลนไหม
โอ้ บักหอยเน่าเนี่ย
เออ ว่า
หน่วยดีก็หลายติยาย
เออ หอยเน่าก็งามๆ เด้ บ่แม่นมีสิมีเกล็ดมีเน่านั่นเด้
เออ
แกะเกล็ดออก เกลี้ยงคนร้อนแฉลนอยู่
เหม็นบ่
ฮะ
เหม็นบ่
บ่
งามตำเต
เออ มันจะหน่วยงามๆ บ่เหม็นเลย
หอยเน่าน่ะ
ขวดออกมาจั่งซี้ เกลี้ยงคนร้อนแฉลนอยู่ หอยเน่าก็ได้
หอยดีมีบ่ยายบัดหอยดี
หอยจูบก็หลายครับ หลาย
คือว่าขัวเลยเป็นแผ่นเป็นแผ่นนี่แต่มันหอยหลายๆ
ไปขัวเอาสิ หลายครับ ได้งามซ้ำ มันจะหน่วยเกลี้ยงคนร้อนแฉลนอยู่
เออ
ให้โชคเขา ผู้ตีเป็นตีเอาโลด
ผู้ตีเป็นตีเอาเด้อนะคุณยายว่า
เออ ให้โชคให้หมาน
มีแต่หน่วยเน่าบ่ หน่วยดีมีบ่
ฮะ
บักหอย มีหน่วยดีบ่
หน่วยดีบ่บัดนี้
เออ หน่วยบ่เน่ามีบ่
หน่วยบ่เน่าก็หลาย
หน่วยเน่าก็หลาย
หน่วยเน่าก็หลาย ป๊าดโธ่ หอยจั่งใดจะมาโพดมาเกินใส่จนว่าเนาะ
ครับ ให้หมอรวย
จนว่า กูเอาซ้ำนี่ดอก กูสิเอาเมียบ่ไหว จนว่าแล้วเนาะ
ให้ตามเคยถามคนฝันมาเขาว่าให้ตี 60 50 นะครับ แต่ว่าให้เน่าเนาะ ตี 1 ให้ 15 ก็ออกไปแล้วเนาะ ก็เป็นตีเป็น 15 ก็ได้นะครับ ครับ 61 นะครับ หอยก็น้ำ 5 5 ก็ได้ 6 ก็ได้นะครับ คุณยายว่ามันเนี่ยอาจจะออก 50 แล้วว่า เพราะว่างวดก่อนมันได้ 150 50 ซะหน่อยเพิ่นว่านะครับ หรือสิตี 51 ก็ได้ หวยมันเน่าเนาะยายเนาะ
โอ้ ดีใจแล้ว
อายุยายนี่ 87 เนาะ
87
อายุยาย 87 เด้อนะครับ แต่ว่าให้คุณยายมัก ยายมักตัวใด
ถ้าเก้าหอยก็เป็น 5 แล้ว นาก็เป็น 5 อยู่เลย
เออ เออ
มันหน่วยเน่ามันก็เป็น 0 ไหม
โอ้ ยายมัก 50 บ่
เออ
มัก 50 เด้อนะคุณยาย
มันต้องบดออกอยู่แล้วนี่แหละ
50 60 เนาะ
มันงามไหม
เออ
จนว่าแม่มางามคักจากหวยมันจนว่าเนี่ย
หรือสิซื้อ 61 ก็ได้เด้อนะครับ เน่าเป็น 1 กะสิ
หน่วยเน่าก็บ่เหม็นบ่หยังแม่มัน
15 61
หัวเกล็ดออกเลย
เอาสิเด้อพี่น้องนะครับ คุณแม่ดวงก็ให้มาแล้วนะครับ เลขฝันใหม่ล่าสุด ฝันเมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ เด้อนะครับ เพิ่นให้มาก็คือ เพิ่นว่าฝันได้ไปขัวหอย มีทั้งบักหอยเน่าทั้งหอยดี บักหลายได้เครื่องคู่นะครับ หอยเน่าก็มีแต่หน่วยเกลี้ยงๆ งามๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า ให้ธรรมดาเน่าเฮาก็อีกตี 1 เนาะ เป็น 51 ก็ได้ 61 ก็ได้นะครับ นะครับ หมอรวยก็เลยแต่ว่าคุณยายมักอีหลีมัก 50 เด้อนะ คุณยายว่านะครับ ก็เลยว่า 50 60 51 61 ส่วนอายุคุณยายนะครับ เพิ่นได้ก็อาจจะมีโชค อาจจะเป็นอายุเพิ่นก็ได้ ก็คือ 87 ปีเด้อนะครับ สำหรับคุณแม่ดวงเด้อนะครับ ฝันแรกแหกหมานเนาะ เป็นฝันแรกเลยนะครับ ของงวดนี้ เพิ่นเพิ่งจะฝันเด้อนะครับ ในงวดนี้นะครับ เป็นฝันแรกของเพิ่น แล้วก็ฝันได้พร้อม เทิงหมานพร้อมนะครับ ก็ตามนี้นะครับ คุณยายมักอีหลีแม่น 50 เด้อนะครับ แต่ว่า 60 หมอรวยก็กันไว้ให้นำ เพราะว่าหอยก็อาจนำ 6 ก็ได้นะครับ เป็น 60 นะครับ แต่ว่าคำว่าเน่านี่เป็น 1 ก็ 51 61 ก็ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของคุณยายดวง เอามาแบ่งปันพี่น้องเอฟซีด่วนๆนะครับ งวดก่อนเข้าเต็มๆสำหรับคุณยาย วันนี้เราก็ฝันแล้วล่ะนะครับ ฝันจังซี่ล่ะ เงินก็ได้เนาะ เนาะยายเนาะ ให้เอฟซีทางพัทยาเพิ่นโชคๆมันๆอีกเนาะ
เออ โชคให้หมาน
ให้โชคให้หมานให้รวยๆเด้อ ผู้ใดทานมาหายาย ผู้ใดเอาเงินมาให้ยายใช้นะครับ เอฟซีทางพัทยาเพิ่นโอนมาให้คุณยายว่าถืกนำนะครับ ว่าท่านได้ซื้อหลายนะครับ
แจกจ่ายปันกันใช้ พอได้อยากได้กินนั่นตั๊ว มนุษย์โลกมันยังอึดยังอยาก เทวดาเพิ่นก็ปล่อยให้เลี้ยงเฮาซั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นบ่เลี้ยงเฮาก็บ่ใหญ่เด้
หรือพี่น้องสิตีจังใดก็ลองตีซอยกันนะครับ สำหรับคุณยาย
ซอยสู้อุดหนุน
นะครับ ฝันว่าได้หอยล่ะ เต็มกระคุ ได้เครื่องคุเนาะ ได้เครื่องคุนะครับ ได้หอยเครื่องคุนะครับ หอยก็เป็นทั้งหอยดีทั้งหอยเน่า ก็ตีซอยกันนะครับ สำหรับผู้ที่ตีเลขเก่งเนาะ แต่ตัวคุณยายมัก คุณยายมัก 50 เด้อนะครับ ว่านว่าสิย่างไปไสล่ะยายว่าหั่นน่ะ
ฮะ
ว่านว่าสิย่างไปไส
หยังก่อ
ว่าหั่นว่าสิย่างไปไสว่าหั่นน่ะ
โอ้ย ว่าสิย่างไปหาเล่น
ออกกำลังกายบ่
โอ้ ย่างไปหั่นก็สิย่างขึ้นมา ว่ากูคือว่าทันย่างตัวนี่ซั่น
เด้
ได้ย่าง
โอ้ ออกกำลังกายดีนะคุณยาย เพราะแข็งแรงเนาะ ออกกำลังกาย กินแข้งกินขาไปยาย
เออ ออกกำลังกายไป
<laughs> ลาวก็ย่างดู ลาวก็เลยแข็งแรงนะ คุณยายลาวบ่ค่อยอยู่กับที่เนาะ ออกกำลังกายนำนะครับ สิได้อยู่นำลูกนำหลาน
ก็ได้บุญได้กุศล
ครับ ไปได้หนังสือนะ
เจริญ
นะครับ ฟ้าวจัดหา ฟ้าวซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องนะ คุณยายก็
บ่ดีก็ให้มันไปนำปีเก่าหมดน่ะ เอาแต่ของดีมาให้ ให้มีพลังหลายๆ
เออ ให้โชคให้หมานกันแล้วเนาะยายเนาะ
เออ
ปีใหม่ก็มีแต่ความดีเข้ามาแล้วเนาะยาย
เอาแต่ความสุขความเจริญมาสู่ลูกสู่หลาน
ครับผม
หาอยากหากิน
เอานะครับ ก็สรุปเด้อนะครับ บัดนี้ขอสรุปนะครับ สรุปว่าคุณยายดวงให้งวดนี้นะครับ คือ 50 60 51 61 นะครับ อายุยาย 87 ปี คุณยายฝันว่าได้ไปขัวหอยอยู่ไฮ่นาเนาะ นายายบ่ แม่นนายายบ่
ฮะ
นาผู้ใด
นาแม่ใหญ่คำดีว่ะ
อ๋อ นาแม่ใหญ่คำดีเด้อนะครับ ไปขัวหอยได้หอยบักหลายได้ครึ่งคุนะครับ มีทั้งหอยเน่า มีทั้งหอยดีนะครับ คุณยายว่าได้บักหลาย หอยเน่าก็เกลี้ยงเกลี้ยงมื่นๆ นะครับ เพิ่นว่า ให้เน่าก็สิเป็น 1 เนาะ ก็เลยตี 61 51 นะครับ 51 15 นี่ละนะครับ ส่วนตัวยายมักอีหลีมัก 50 กับ 60 เด้อนะครับ ก็ให้โชคให้หมานนำคุณยายดวงในงวดนี้อีกเด้อนะครับ เอฟซี ผู้ใดได้เบิ่งได้ชมก็อย่าลืมซื้อนำคุณยายเด้อนะครับ คุณยายเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ เป็นคนที่ฝันแม่น ช่วงนี้คุณยายฝันแม่นแม่นนะครับ ก็อยากพี่น้องเอฟซีลองซื้อหานำคุณยายเบิ่ง หามักหาชอบ หรือจะตีจังใดก็ลองตีคอมเมนต์เข้ามา ตีซอยกันนะครับเด้อนะครับ หมอรวยก็ตีตามนี่ละนะครับ ตามคุณยายว่านี่ละ ก็ให้โชคให้หมานกันสุขสุขคน สวัสดีครับนะคุณยายเนาะ